สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็มานั่งฟังเสียงน้ำไหล กันเนาะ แล้วก็มา ดูนาของตัวเองนั่นแหละ นี่ก็คืบหน้าไป เยอะแล้วแต่อันนี้มันเป็นต้นหญ้าที่ คนที่เขาทำนานะเขาปลูกไว้เนาะ ปลูกไว้แล้วเขากัน เขาเรียกอะไรอะกัน คือรากมันจัดแข็งแรงหน่อยอะเขาแล้วเขาก็ให้วัวเขาด้วยอะ เขาเรียกกันน้ำเซาะกันอะไรเงี้ย นั่นแหละ เพราะว่าเราก็ได้ เขาเรียกอะไรอะ เขาทำนาให้เราอะดีมากๆเลยเนี่ยนะเขานาพูดถึงอันที่จ่อมใช่ไหมเขาก็จ่อมแล้วล่ะ เนี่ย เขาทำดีทุกอย่างเลยอะเราก็ทั้งที่อันที่เราไม่เป็นเลยอย่างเงี้ย แล้วก็เขาแต่อีกอย่างนึงเขาก็มีอุปกรณ์หมดทุกอย่างเลยค่ะ แต่เวลาเขาปลูกหญ้าปลูกอะไรนี่เขาก็เก็บไว้ให้วัวเขากินเป็นเรื่องปกติเนาะ นั่นแหละยานี้นะเอ้ยยานี้นะโทษโทษโทษขอโทษขออภัย ต้นหญ้านี่แหละ เนี่ยเขาก็จะตัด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 ไปให้วัวเขา เขาก็จะเลี้ยงวัวด้วย แล้วก็ไม่ว่าอะไรเขาก็ดีนะ เขาดีทุกอย่างแหละเพราะอันที่เราทำไม่เป็นเขาก็จะบอกให้เรามาดูอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ของจริงค่ะ ได้ประมาณนี้อยู่ยังไม่รู้ว่า อีกนานสักเท่าไหร่เอ๊ะคงจะประมาณเหมือนที่ลุงเขาว่าแหละ45 วันคือเก่าแหละ ถ้าเรามาปลูกบ้านอยู่ตรงนี้นะป่านนี้นะ สงสัยได้ ทำ อะไรนะเขาเรียก ทำดิ <laughs> เขาเรียกทำอะไรนะ เขาเรียกทำรีสอร์ทเหรอโอ้มันคงจะไม่ไอ้นี่หรอกมั้งเนาะ เหมือนหลานสาวพูดแหละมันคนทำเยอะมาก นะใครสนใจนะมาเที่ยวนะ สามารถติดต่อแล้วก็ ไลน์มาหาจี ชาแนล ได้เลยนะคะเพราะว่าแถวนี้น่ะ จะมีเยอะมาก ที่ รีสอร์ทหรือจะเป็นหอพักหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะเพราะว่าเขาจะทำกันเยอะ แล้วคนมาท่องเที่ยวก็เยอะนักท่องเที่ยวก็เยอะ ช่วงหน้าหนาวนะยิ่งเยอะ แล้วก็เป็นผลบุญที่กับ จี ชาแนล ก็ได้เป็นผลบุญไปด้วยด้วยการที่แบบว่าได้ผลบุญด้วยการที่แบบว่าเขามาซื้อกับข้าวกับปลาเราอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เขาอยากรู้อะไรเขาก็ถามอะไรอย่างเงี้ยเขาคนที่ไม่เคยเห็นเขาก็ถามอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นั่นแหละนี่เขาก็เรียกบุญกุศลซึ่งกันและกันนั่นแหละ ก็ คนจะเข้ามาเยอะช่วงหน้าหนาว หน้าฝนนี่ก็สวย หน้าฝนนี่ก็จะแบบ ต้นไม้จะเขียวเนาะ เขียวขจี แบบที่แบบว่า บางครั้งบางคนเขาก็ชอบมาหน้าฝน บางคนเขาก็ชอบมาหน้าหนาวกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวนี้เขาก็ทำที่พัก แต่ก่อนมันไม่ค่อยมีเยอะใช่ไหม เดี๋ยวนี้โอ้โห เลือกสรรหาได้เลย จะเอาห้องเท่าไหร่อะไรอย่างงี้ โอ้โห มีเยอะ แล้วก็สุดท้ายเราก็ต้องมานั่งดูนา เดี๋ยวประมาณนี้แหละเนาะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ